สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้อยู่กับช่องโอ๊ตรถมือสองนะ แล้วก็พามาชมรถ Fortuner เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนผมรีวิวตัว สองจุดสี่ ปี หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เนาะ สีเทาดำ คันนี้เรามาดูสีเทาดำปี ยี่สิบ กันบ้าง รถเพิ่งเข้าร้านเลย เป็นตัวดีเซล สองจุดสี่ ขับ สอง ปี ยี่สิบ สภาพโดยรวมสมบูรณ์โอเคนะครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมานะ อันนี้ก็เป็นรถที่เพิ่งเข้าร้านมานะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะกำลังจะตัดสินใจเลือก Fortuner สักคันหนึ่งนะกำลังเปรียบเทียบระหว่างตัวพวกปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ลองดูปี ยี่สิบ คันนี้ก่อนได้นะครับ ราคาดีนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แสนสาม สวยน่าใช้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 คันนี้ทะเบียน หกแปดสี่สี่ รถยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ เดี๋ยวถ้ามีการปรับสภาพเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสภาพรถอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะ ก็ตัวรุ่นนี้นะครับ ก็คือสเปคเขาเนี่ยเขาจะให้ไฟหน้าที่เป็น bi-beam แอล อี ดี นะ เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้มานะครับ อันนี้คือโคมเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกคันนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี ด้วย แล้วก็ตัวชิ้นงานที่เป็นอย่างกระจังนะครับ กระจังหน้า ไม่ไม่แตกไม่หักไม่ร้าวนะครับ อันนี้โดยรวมสภาพสมบูรณ์อยู่ ไฟคู่หน้าทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นะคือไม่มีร่องรอยการแบบว่าไปชนหนักๆมาไม่มี นะครับ เต็มที่ก็พวกสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานขัดสีปรับสภาพเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็อย่างรายละเอียดของฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงหน้าเหลี่ยมมุมคมสันตรงนี้ก็สวย ไม่มีบุบไม่มีกระแทก ไม่มีลักยิ้มนะครับ ด้านข้างไม่มีลักยิ้มเหมือนกันนะครับ แล้วก็ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ คันนี้ยางเขาให้ยางของเดตันมานะครับ หน้ายางจะเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด คันนี้ได้ยางเดตันมานะครับ ก็เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ เพราะได้รถปีใหม่ด้วยอายุรถแค่ ห้า ปีนะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเลขไมล์คันนี้ตกปีละประมาณ สองหมื่น บวกๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ อยู่ใน rate นะในการใช้เยอะใช้น้อยอ่ะจริงๆอ่ะรถรถที่ไมล์สูงแต่สภาพดีก็เยอะไปอย่างคันนี้นะไมล์แสนสามแต่สภาพไม่ได้ชนหนักมา น่าใช้แล้วสีโดยรวมก็สีเดิมด้วยคันนี้นะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้ด้วยนะครับ ติดฟิล์มมาแล้วเนาะตัวภาษีนี่ถึงเมษาหกแปดไปแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยใครที่สนใจใครที่ชอบสีเทาดำนะครับ มันดูแลง่ายนะเอาจริงสีเทาดำนะครับ ดูแลง่ายนะครับ แต่ก็ใกล้ๆเคียงกับสีสีดำนะ แต่ก็จะดูแลง่ายกว่านะครับ แล้วสีมันก็จะแบบกลางๆเนาะมันไม่ขาวไปมันไม่ดำไปนะแต่งก็จะสวยด้วยนะครับ เวลาตรงเวลาแต่งอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะ เรามีปี ยี่สิบ แค่คันเดียวคือคันนี้เพิ่งเข้าร้านมานะครับ มามาดูรายละเอียดตัวรถกันต่อนะครับ อย่างแชสซี แชสซีล้อหลัง นะครับ ตัวยางอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็สภาพเดิม สภาพสวยนะ สภาพสวย เหลี่ยมมุมคมสันด้านท้ายนะครับ กระจกบานหลัง ตรงนี้ประตูท้ายนะ บริเวณเสาประตูท้ายนะ ใกล้ประตูฝาท้ายตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนเลย เป็น part เดิมหมด นะครับ คันนี้ part เดิมหมด โลโก้โตโยต้า ระบบไล่ฝ้า ตัวสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็เสาวิทยุเป็นแบบครีบฉลามด้วยนะ สวยๆเลย นะ ถ้าสนใจคันนี้นะครับ ทุกอาชีพออกได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ข้าราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจนะครับ หรือเจ้าของธุรกิจนะครับ สามารถออกได้นะครับ เรทดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เราเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษ เงื่อนไขนี้เฉพาะที่เพชรยนต์นะครับ เฉพาะที่ร้านเท่านั้น ไปหาที่อื่นไม่ได้นะ นะครับ ถ้าอยากได้รถ ถ้ากำลังจะตัดสินใจเลือกรถมือสองสักคันหนึ่ง ลองดูที่เพชรยนต์ก่อน ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมดูแลเคสให้นะ คันนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ติดต่อโทรเข้ามาเลยเบอร์ด้านล่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันต่อนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะ ตัวไฟท้าย ไฟท้าย ไฟท้ายเดิมแน่นอน ขอบคิ้วท้ายโครเมียมโลโก้อะไรต่างๆ สภาพสมบูรณ์นะครับ นะ สภาพสมบูรณ์หมด ตัวช่องไฟระยะห่าง ตัวกันชนนะครับ ไม่มีร่องรอยแบบชนหนักๆมานะ นะครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆเลยนะ แรกเข้านี่คือล้างเอา เอาฝุ่นออกนะครับ จะเห็นสภาพเดิมแบบนี้เลย แล้วก็ใต้ท้องผมให้ดู คันนี้รถเดิมนะครับ รถเดิมล้ออะไหล่มี นะ คันนี้ไม่ไม่ได้มีการไปปรับเซตปรับแก้ช่วงล่างมานะ ยังคงเป็นช่วงล่างเดิมนะครับ ก็จำทะเบียนคันนี้ไว้แล้วก็ทักหาผมได้เลยนะ หกแปดสี่สี่ นะครับ รถยังว่างอยู่ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ ด้านท้าย คันนี้อย่างที่ทราบกันดีเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ก็จะมีแอร์ทั้งด้านหน้าตอนกลางแล้วก็ตอนสุดท้ายตอนหลังสุดนะครับ เบาะเบอร์อะไรก็สภาพสมบูรณ์ ตัวพื้นพรมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไปดูดฝุ่นเพิ่มเติมนะ เบาะจะเป็นแบบพับแขวนแบบนี้ รายละเอียดตัวเบาะเนี่ยริ้วรอยจะแทบไม่มีเลย ตัวเบาะเนี่ยริ้วรอยแทบไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้าง สีด้านในนี่มันด้านๆแบบนี้เลย นะครับ สีด้านในด้านๆแบบนี้เลยนะฮะ นะครับ สีด้านในด้านๆแบบนี้เลย โครงสร้างตัวรถนะครับ ตรงนี้เดิมหมด นะ ไม่มีไม่มีรอยเก็บงานสีไม่มี และตัวแผงประตูด้านในนะครับ ตัวแผงท้ายด้านในเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าริ้วรอยเนี่ยไม่มีเลยนะ ริ้วรอยไม่มีเลย งานดีงานสวยนะครับ ฝาท้ายประตูท้ายก็เปิดปิดเป็นไฟฟ้านะครับ สติกเกอร์คำเตือนติดอยู่ครบเหมือนกัน อ่าโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านขวากันบ้างนะครับ เหลี่ยมมุมคมสัน ตัวรถนะครับ ด้านขวา ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ ล้อแม็กนะครับ เหมือนกันครับ ไม่มีแบบรอยไปเบียดคู่ฟุตบาทหนักๆมาไม่มีอันนี้ไม่มีบันไดข้างเดี๋ยวไปทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นคราบฝุ่นคราบเลอะ เหลี่ยมมุม นะครับเนี่ยตัวเหลี่ยมขอบสันตัวรถนะครับ ลักยิ้มต้องบอกเลยว่าแทบแทบไม่มีเลย มีเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวนี้เราเก็บสภาพปรับสภาพเพิ่มเติมให้อยู่แล้ว เนาะแล้วก็คันนี้ได้กุญแจเป็นแบบ keyless นะครับเป็น smart keyless ภายในอ่ะดูภายในกันหน่อย อันนี้เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะ ไมล์แสนสาม นะครับเลขไมล์แสนสามตัวพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับมี paddle shift แต่ว่าไม่มี cruise control นะตัวรุ่นนี้จะไม่เหมือนตัว สองจุดแปด นะ สองจุดแปด กับตัว minor change ปี ยี่สิบ จะมีมาให้ ได้ push start engine นะครับได้ push start engine มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง กดชึ่งเดียวติดเลย อันนี้จะเป็นหน้าตาของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับจะเป็นโทนสีฟ้านะครับไมล์แสนสาม หน้าจอทัชสกรีนโรงงานโตโยต้ากล้องมองหลัง ใช้งานได้ปกตินะครับ นะแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับแอร์เย็นมีช่อง power outlet เชื่อมต่อชาร์จแบตมือถืออะไรได้นะครับไม่มีปัญหา แล้วก็ตรงนี้จะเป็น soft touch นะครับวางแก้วน้ำมีกุญแจ นะ ใช้งานได้ปกตินะครับเกียร์อัตโนมัติ Eco Mode Power Mode มีมาให้นะครับตรงนี้จะเป็นโหมดการขับขี่เนาะ โอเครถโดยรวมไม่ได้ช้ำอะไรนะครับ รถโดยรวมไม่ได้ช้ำอะไรกระจกมองหลังยังไม่ได้เป็นตัดแสงแล้วก็ไฟส่องแผนที่ด้านหน้าเป็น แอล อี ดี นะมีที่เก็บแว่นซ่อนเงินได้นะแต่อย่าซ่อนเยอะนะครับ <laughs> นะครับอ่าโอเคที่บังแดดต่างๆสภาพโดยรวมสมบูรณ์นะครับรถไม่มีตำหนิเฉี่ยวชนหนักๆจมน้ำไม่มีเล่มพร้อมโอนนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการโอนเล่มและที่สำคัญยอดจัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยต่ำ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับต้องการข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรถคันนี้นะปียี่สิบเรามีคันเดียวเนาะ เรามีคันเดียวถ้าปียี่สิบนะครับสภาพสวยแบบนี้เลย หรือถ้าดูคลิปจบนะและอยากจะนัดดูรถคันจริงก็แนะนำให้รีบเข้ามานะครับก่อนที่รถจะไม่อยู่หรือถ้าใครดูจบแล้วนะเห็นว่าอุ้ยรถสภาพสวยเนี่ยเบาะเนียนๆแบบเนี้ยสนใจอยากจองได้เลยโทรหาผมเข้ามาได้เลย นะครับ รถสภาพสวยจริงนะครับสภาพตามการใช้งานจริงแล้วก็ตัวโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่าเดิมหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับ เนาะ ตัวตะเข็บเดี๋ยวผมดึงตะเข็บให้ดูนิดนึง ตะเข็บเนี่ยครับตะเข็บเม็ดอาร์คกลมคม นะ รถไม่ช้ำนะครับรถไม่ช้ำรายละเอียดดี สวยน่าใช้งาน ดูด้านหลังนะครับ ตัวเบาะ เดินตะเข็บตะเข็บข้างอะไรต่างๆนะครับมี ไอโซฟิก นะวางตำแหน่งของตัวคาร์ซีทได้ใครที่มีเด็กเล็กครอบครัวไหนมีเด็กเล็กนะครับวางคาร์ซีทได้เลยพาไปทงไปเที่ยวต่างจังหวัดได้สบายนะครับภายในกว้างแอร์เย็นทั่วถึงไม่มีปัญหานะครับนี่แล้วก็คันนี้ มีปลั๊กไฟด้วยนะครับมีปลั๊กไฟไว้เสียบชาร์จแบตมือถืออะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าอย่าไปเสียบถึงหม้อข้าวนะเอาแค่มือถือพอ <laughs> อันนี้หยอกๆนะครับก็เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมาเลย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปในทุกอาชีพนะครับออกรถได้เลยนะครับเกษตรกรพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจเจ้าของธุรกิจหรือค้าขายออกรถได้หมดยอดจัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาเรื่องยอดจัดไม่มีปัญหาเรื่องการโอนนะครับสนใจคันนี้ออกรถกับผมวันนี้ผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรเป็นการดูแลของศูนย์โตโยต้าด้วยนะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยเบอร์ด้านล่าง ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างด้านหน้าเดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่าสภาพเป็นยังไงมีชนหนักมาไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะครับสภาพโดยรวมนะครับสมบูรณ์นะครับ เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับจุดแต้มสี คิว ซี นะครับที่มาจากโรงงานยังเห็นอยู่ครบชัดเจนนะครับทุกจุดนะ นะครับยังเห็นอยู่ชัดเจนนะครับ รายละเอียดตัวห้องเครื่องนะครับไม่มีคราบรั่วซึมไหลเยิ้มนะครับหม้อลมเบรกตัวกล่องควบคุมระบบ เอ บี เอส รวมไปถึงหัวน็อตนะครับอันนี้หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะ ไม่มีร่องรอยการขยับนะครับตัว mark ตำแหน่งตัว อาร์ ยังเห็นอยู่นะครับแล้วก็ฝากระโปรงเองคันนี้คำว่า Toyota ก็คมๆเลย ไม่มีการพ่นสีทับ คานหน้าเดิมแน่นอน นะครับ ด้านหน้าจะเป็นตัว อาร์ นะครับส่วนด้านหน้าซ้ายจะเป็นตัว แอล นะโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะด้านข้างอะไรพวกนี้ไม่มีแล้วก็ตัวแผ่นเพจก็จะเป็นเพจเดิมนะครับรถผลิตกุมภาปียี่สิบนะรถต้นปี นะครับ อายุรถห้าปีโดยประมาณ นะโครงสร้างเดิมๆสวยๆหัวน็อตไม่มีขยับเช่นกันนะฝั่งซ้ายนี่รายละเอียดเดิมเลย ใครที่หาอยู่ห้ามพลาดนะนานๆมาทีนะโฉมนี้ปียี่สิบ แล้วก็รายละเอียดอย่างตัวฝากระโปรงพวกรูน็อตอะไรต่างๆเนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์สติกเกอร์ติดอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับเปิดราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวปียี่สิบคันนี้และค่างวดเนี่ยผ่อนเริ่มต้นแค่ หมื่นสามพัน อ่ะ หมื่นห้าพัน นะครับจับยอดฟรีดาวน์ตามนี้ผ่อนเริ่มต้น หมื่นห้าพัน ถ้าต้องการข้อมูลการออกรถคันนี้เพิ่มเติมก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นัดดูรถได้ผมอยู่เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับบริษัทผมมีแค่กรุงเทพนะแต่ว่าผมมีไฟแนนซ์เซ็นทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดถ้าต้องการข้อมูลสอบถามเรื่องการออกรถยินดีให้คำปรึกษาที่สำคัญออกรถวันนี้กับผมผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรต้องการข้อมูลสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับก่อนที่รถจะไม่อยู่สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ